ครับแนะนำการใช้งานตู้เซฟtaiyoนะครับรุ่น ที เอส เก้าสามห้า นะครับตัวนี้เป็นตู้ที่น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ เป็นตู้ไซส์ขนาดกลางนะครับเหมาะสำหรับห้องนอนนะครับคอนโดหรือที่มีเนื้อที่จำกัดนะครับสามารถขึ้นชั้น สอง ชั้น สาม ได้นะครับแต่ต้องบันไดต้องกว้างอย่างน้อยก็ต้องประมาณ หนึ่งเมตรสิบเซนนะครับตู้เซฟตู้รุ่นนี้ก็กันไฟ สอง ชั่วโมงนะครับอุณหภูมิที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสิบ องศานะครับก็จะมีสลักนะครับรอบตู้เลยนะครับทั้งหมด หก จุดนะครับ รหัสก็สามารถเปลี่ยนได้ หนึ่ง ล้านเลขหมายนะครับแล้วก็กุญแจก็จะเป็นกุญแจ Triple Key นะครับ สอง จุดนะครับเป็นป้องกันการปลอมแปลงและการโจรกรรมนะครับ ภายในตู้เซฟนะครับก็จะมีแผ่นชั้นให้นะครับปรับระดับได้นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับเมื่อ มีการเปิดตู้ก็จะมีแสงสว่างขึ้นเลยนะครับแล้วก็มีลิ้นชักนะครับพร้อมกุญแจล็อกนะครับด้านในของลิ้นชักก็จะมีถาดลับให้หนึ่งจุดนะครับเป็นตู้เซฟที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็เน้นป้องกันโจรกรรมนะครับป้องกันไฟแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ขนาดของตู้เซฟนะครับภายนอกนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เซนนะครับความลึกอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง เซนนะครับความสูงอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดห้า เซนนะครับ ขนาดภายในนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับความลึกอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า นะครับ ความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เซนนะครับ ครับภายในนะครับสามารถใส่กระดาษได้หลายขนาดนะครับทั้งกระดาษ เอ สี่ นะครับ เอ สาม นะครับขนาดโฉนดนะครับแล้วก็จะมีแผ่นชั้นให้สามารถปรับระดับได้นะครับพร้อมมีไฟ แอล อี ดี นะครับเวลาเปิดตู้ก็จะมีแสงสว่างให้นะครับก็ตัวแบตเตอรี่ก็ใช้ ถ่านนะครับ สอง เอ นะครับ สี่ ก้อนนะครับแล้วก็มีลิ้นชักให้พร้อมมีกุญแจล็อก หนึ่ง จุดนะครับภายในลิ้นชักก็จะมีถาดลับให้อีก หนึ่ง จุดนะครับสามารถซ่อน ทรัพย์สินมีค่านะครับได้อีก ชั้นหนึ่งเลยนะครับ ครับมาที่ อุปกรณ์นะครับที่เขามีมาให้นะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับพร้อมด้วยกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจเซฟนะครับสองจุดนะครับ แต่ละจุดก็ใช้ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับแยกแยกล็อกเลยนะครับก็จะมีเบอร์เลขกุญแจอยู่นะครับของแต่ละกุญแจนะครับแล้วก็มีกุญแจ ลิ้นชักครับอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็จะมีเข็มเปลี่ยนรหัสนะครับสำหรับในการต้องการเปลี่ยนรหัสก็ต้องใช้เข็มตัวนี้นะครับในการเปลี่ยนรหัสนะครับแล้วก็จะมี ใบรับประกันนะครับ การกันไฟนะครับตัวนี้ป้องกันไฟได้ถึงสองชั่วโมงนะครับที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสิบ องศานะครับผ่านการทดสอบมาตรฐานระดับสากลนะครับทั้งมกนะครับแล้วก็ เจ เอส จากสถาบันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ สลักตู้เซฟนะครับตัวนี้เป็นสลักที่มีทั้งหมดหกตำแหน่งเลยนะครับหกจุดเลย นะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของสลักก็ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับตัวนี้ก็สามารถป้องกันการงัดได้นะครับเมื่อมีการตัดบานพับก็สลักก็รอบตู้มีทั้งบนล่างเลยนะครับแข็งแรงครับ ครับมาที่ขั้นตอนการหมุนรหัสตู้เซฟนะครับตัวนี้ก็จะมีคู่มือนะครับการหมุนรหัสนะครับก็จะมีวิธีบอกนะครับว่าหมุนไปทางซ้ายนะครับที่หกสิบสามนะครับสี่รอบนะครับก็กลับมาทางขวานะครับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับสามรอบนะครับพอครบสามรอบก็กลับมาทางซ้ายที่เบอร์ยี่สิบสองนะครับสองรอบนะครับแล้วก็กลับมาทาง ขวานะครับที่ศูนย์นะครับถ้าถูกต้องจะติดล็อกอยู่ที่ศูนย์เลยหมุนไปไหนไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราตั้งขีดตรงกลางก่อนนะครับเห็นจะมีขีดตรงกลางอยู่นี้ก็คือเป็นขีดตั้งรหัสนะครับ ก็เราก็ตั้งที่ศูนย์นี้ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มเลยครับมาที่เบอร์หกสิบสามครับหมุนไปทางซ้ายนะครับสี่รอบนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับร้อยสี่อยู่พอดีนะครับที่หกสิบสามครับ จากนั้นกลับมาทางขวาที่เบอร์เก้าสิบเจ็ดนะครับสามรอบครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับจากนั้นกลับมาทางซ้ายนะครับที่เบอร์ยี่สิบสองนะครับสองรอบครับหนึ่ง สอง นะครับแล้วก็กลับมาทางขวาจะสุดถ้าถูกต้องนะครับจะติดล็อกอยู่ที่ศูนย์เลยถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีการหมุนเลยหมุนอะไรเริ่มต้นที่เบอร์แรกเลยนะครับ ขั้นตอนการใช้กุญแจล็อกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะมีกุญแจนะครับ สองชุดนะครับ จะมีเบอร์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเลขครับอย่างตัวนี้นะครับ ก็เลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นะครับ ก็เข้าช่อง เบอร์นี้ นะครับ ส่วนอันนี้เบอร์ ครับ ศูนย์ศูนย์สองเก้า นะครับ ก็เข้าช่องเบอร์ข้างบนนะครับ ศูนย์ศูนย์สองเก้า นะครับ วิธีล็อกนะครับก็คือตอนนี้ตู้เปิดได้อยู่นะครับถ้าเราต้องการล็อกนะครับ หมุนไปด้านซ้ายครับ แค่นี้ตู้ก็ล็อกแล้วนี่อันนี้ก็คือล็อกสองตำแหน่งนะล็อกสองจุดเวลาเราจะเปิดก็ต้องหมุนไปทางขวานะครับ นะครับ ก็ต้อง หมุนทั้งสองจุดเลยนะครับเพราะเราล็อกสองจุดก็ต้องหมุนเปิดสองจุดนะครับ แนะนำก็ควรจะทำตำหนิเอาไว้นะครับ ติดสติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับ อย่าพยายามสลับกันนะครับ จะทำให้กุญแจเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ พยายามเสียบให้ตรงเบอร์กันนะครับ การใช้งานก็จะได้ทนมากขึ้นนะครับ ครับขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสตู้เซฟนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเปิดตู้เซฟนะครับให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ มาที่ เดือยนะครับ จะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องกดเข้าไปนะครับ สลักก็จะเด้งขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็มาทำการตั้งรหัสนะครับ ที่ทางโรงงาน เขาเซตให้ตั้งแต่ทีแรกก่อนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ รหัสเขาตั้งไว้ที่เบอร์ นะครับหกสิบสามนะครับไปทางซ้ายนะครับ กลับมาที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ มาทางขวา แล้วก็มาทางซ้ายที่ยี่สิบสองนะครับ การจะตั้งรหัสเนี่ยจะตั้งได้แค่สามเบอร์นี้นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่สามารถตั้งได้นะครับ ก็คือต้องใช้เบอร์นี้ตลอดนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนก็คือสามเลขนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้ารหัสเดิมนะครับ แต่การตั้งรหัสเดิมก็ต้องมาที่ขีดตรงนี้นะครับ ขีดที่ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ต้องมาตั้งที่ขีดนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งที่ศูนย์นะครับ แล้วเข้ารหัสเดิมนะครับ รหัสเดิมของเขานะครับ เบอร์หกสิบสามนะครับ หมุนไปทางซ้ายสี่รอบครับ หนึ่ง สอง สาม รอบที่สี่ก็อยู่พอดีที่หกสิบสามนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาทางขวาที่เบอร์เก้าสิบเจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จากนั้นกลับมาที่เบอร์ยี่สิบสองมาทางซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ครบสองรอบก็หยุดพอดี นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เปิดตู้นะครับ ด้านหลัง นะครับ ก็ต้อง คลายน็อตก่อนนะครับ พอเราคลายน็อตเสร็จเราก็จะเจอกล่องรหัส ครับ แล้วก็เตรียมเข็มนะครับ เปลี่ยนรหัสตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ต้องหารูก่อนนะฮะ อันนี้ยังไม่เคยเสียบ พอเสียบให้สุดนะครับ นะครับ เสียบให้สุดเลย นะครับ พอเราสุดแล้วเนี่ยลองดูนะครับ ตัวนี้ฮะ มันจะมีเดือยของมันอยู่นะครับ เดือยตรงนี้ นะครับ พยายามเสียบให้สุดเดือยตรงนี้เลย นะครับ พอเราสุดเสร็จจากนั้นนะครับ เราก็ทำการนะครับ บิด เข็มนะครับ นะครับ ไปที่เก้านาฬิกานะครับ จะดังแกรก นะครับ จากนั้น นะครับ ทำการตั้งรหัสได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ลองหมุนนะครับ เช็คลองดูครับว่ารหัสได้หมุนฟรีหรือเปล่าครับ ถ้าหมุนแล้วไม่ติดขัดอะไรก็เริ่มตั้งรหัสได้เลยครับ ก่อนอื่นเราก็ควรจะเอากระดาษนะครับ มาจดรหัสที่เราต้องการเปลี่ยนก่อนนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ ตอนนี้ผมจะลองตั้งเป็นเบอร์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เบอร์สุดท้ายที่ศูนย์นะครับ ที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เริ่มเลยครับ มาที่ขีดตรงนี้นะครับ ที่ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เราตั้งตรงนี้ที่ศูนย์ก่อนนะครับ โอเค จากนั้น หมุนไปทางซ้ายนะครับ ที่สิบนะครับ สี่รอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ จากนั้นกลับมาทางขวานะครับ ที่ ยี่สิบสาม รอบครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จากนั้นกลับมาทางซ้าย สามสิบ มาทางซ้ายนะครับ สองรอบครับ หนึ่ง สอง แค่นั้นแหละครับ สมมุติว่า มีการเลยเบอร์ทุกอย่าง เราเริ่มต้น ฟรีทิ้งหมดเลยครับ แล้วก็มาตั้งที่ศูนย์ใหม่นะครับ แต่ตัวนี้เรา ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ นะครับ เสียบเข็มนะครับ นะฮะ เข็มของเรานะครับ บิดกลับ มาที่ สิบสองนาฬิกาเดิมนะครับ แล้วเราก็ดึงเข็มออก นะครับ จากนั้นเราก็ มาลองเช็ครหัสดูนะครับ ว่าที่เราตั้งไปถูกต้องไหม นะครับ ก็เริ่มเลยครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ ที่ สิบสี่รอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กลับมาทางขวาที่ ยี่สิบสาม รอบครับ หนึ่ง สอง สามนะครับกลับมาที่สามสิบมาทางซ้ายสองรอบครับหนึ่ง สองกลับมาขวาจนสุดถ้าถูกต้องจะติดล็อกที่ศูนย์อย่างนี้ฮะลองอย่างน้อยก็สองครั้งนะครับถึงจะทำการปิดตู้ได้นะครับก็ยังไงก็ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนจะทำการเปลี่ยนรหัสนะครับเพราะสมมุติว่ามีการเปลี่ยนรหัสผิดพลาดไปนะทางโรงงานเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับควรจะดูให้เข้าใจนะครับให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนจะทำการเปลี่ยนรหัสนะครับแต่ถ้าติดปัญหาอะไรก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะฮะ leeco taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า แปด ห้า แปดครับหรือทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอบคุณมากครับ